We are losing objective Apples.
อุ้ย
ไม่ได้ นั่นแหละ เดี๋ยวกดโอ้ย
มันตายไปแล้ว
ซัพพอร์ตเราฮะแอด
นี่ อุ้ย สี่ครับเก็บสี่ top form จัดๆเลยครับด้านนี้มันด้านไกลเลยไง
เอ๊ะ
อะไรไอ้ โคตรเหี้ยเลย
We have lost objective Duff.
ไอ้เหี้ยดีนะเอ
ดูเลย
เหี้ยดี
เย่อะไรก็ได้
ตายห้าเลย
เอ
ตายแล้วต้นตายห้าไปแล้ว
We have taken objective Apples.
<laughs> ทำไมถึงต้องเรียกว่า Apple ล่ะ <laughs> มันเรียกว่าอัลฟาไม่ใช่เหรอวะปัจจุบัน ไปเรียกมันว่าอัลฟาแล้วกัน Apple มันดูยังไงยังไงก็ไม่รู้ Apple Make a Wish ป่าวะสโนไวท์อ่ะ เฮ้ย ต้นกูเริ่มตายรัวๆแล้ววะ
We have lost objective Apples.
ไหนกันเนี่ย
เอ้า Apple โดนยึด Make a Wish ดีดีมันน่าจะมาจากทางดีดีไม่ก็เอ
ตาจิมละกัน
We have taken objective Butter.
เฮ้ยไป ยิงวะ โอ้โห ทำไมปืนมันดีเนี่ย เอาสกรูสมเพศปืนตัวเองเลย เฮ้ยสีโดนยึดหมดเลยนะเนี่ย โอ้ยโอ้ยหลัง
โอ้ยหลังก็มา
We have lost objective Charlie.
เอ
ตายก็กูโดนแบนแคสไม่ใจเลย เลยจะไม่ใช้
โอ้ยมันหน้ามันไหนวะ
นั่น
ต้นหายละโดนยึดหมดเลยนะเนี่ย รถถัง เอ๊ะมาทั้งหมดเลย ต้นโดนยิงนะโดน กูดูบูฮะกูฮะ ตามมาแล้วกัน กูหลังหลังหลัง ตามมาตามมาตามมา ตามมา ดูกูมาเป็นมัน เฮ้ยนี่นั่นต้น เอาเราตามหลังมาไหม โคตรมันเลยตรงเนี้ย ต้นโคตรมันเลย ต้นกูตาย ต้น ต้น หาที่หลบ เฮ้ยบาโวบาโว บาโวบาโว ดีดี
เนี่ย
โอ้โห
บีก็โดน
เอาเอเหมือนกัน ยึดซีได้บีหายไป
We have taken objective Charlie.
ไป
นี่ยิงเลย กูรู้แล้วทำไมคนเขา มองไม่เห็นเลย
เฮ้ยแล้วไม่ปืนมันยิงเราได้วะ
นั่น
เราหมอกอะ อ๋อปักเข็มไม่โดนเนาะ
มอแทงแมน
ไงเป็นไงพวกกูมาเยอะ
เออ
จัดรู้จักเด็กช่างวะ อุ้ยเพื่อนแม่งตายพอดีดีเนี่ยกูมาซ้ำให้ ดีดี โอ้โห ปืนมันดีจริงนะเว้ย
ไปไหนแล้ว ลบเนี่ย
ชาลีดีกว่ากูว่าชาลีมันต้องยึด นั่นไงมันมายึดจริงด้วย ได้หนึ่งคนกูเอา เฮ้ยมันจะมายึดชาลี ชาลีกับอัลฟาสองที่
We are losing objective Duff.
แป๊บนึง
มาแล้ววะ
อยู่ไหนวะเนี่ยกำลังไปเกิดแป๊บนึง เอา ไม่ได้
อืม
ดีไม่ดีเลย
ปืนแม่งรูดดีเหลือเกิน ปืนแม่งรูดดีเหลือเกินไอ้เหี้ย
ตอนแรกแบบที่แล้วกูก็ใช้แต่ทำไมกูโดนแบนออกจากเซิร์ฟเวอร์
We are losing objective Charlie.
ต้นงงกับสิ่งนี้
เออกูงงเหมือนกัน ปั่นก็ใช้ได้ เดี๋ยวนะ
ต้น
We have lost objective Charlie.
ยิงยิง
หมออยู่ไหนครับหมอ
หมอตายแล้วหมอตายแล้ว
ยิง
รถถังมันอะเสียงมันรถถัง อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ต่อ บอก เนี่ย
โหเกือบยิงไม่โดน หลบอะ
ห้า อะไร เอ้ย
อืมทิมเลย
เกิดใจเย็น บอกเกมใจ
หูหลังก็มา สู้ได้แค่นี้เลยต้นเลย
Halfway there, the enemy has the upper hand.
เฮ้ย โอ้ยเล็งเก่งด้วยแป๊บนึง
อืม ต้นชาลีชาลี
โอ้ชาลี ชาลีชิบหายแล้วเยอะแยะ
ชาลีแชปปินอะ
โอ้ อะไรนะ
ใช่
เออ
อุ้ย แต่ละคนไอ้เหี้ย
สวยนะ ยี่ ไปที่ไหนกัน
อืม
แรก กูเล่น
LMG กันนี่
เออ
กูโดนปืน LMG นี่ยิงหลายทีเลย
ใช้ไม่ได้วันนั้นเสียดาย เด้ง
มากูช่วยซ่อม ระเบิด อ๋อ ตรงนี้ยังมีคนใช่ไหม
เยอะเลย
โอเค
เยอะเยอะโดนโดนโดน ไม่รู้ว่ามันยังไง นี่
ว้าว โอ้ยไฟไฟไฟเราตายเนี่ย โอ้ยเกือบตาย มีหมอแถวนี้ด้วย ปืน assault มันยิงเบาไม่ก็ยิงช้ามาก
ก็
เออไม่มันเล็งแม่นทุกกระบอกนะ
นี่ สบาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไหม วางเป็น อย่างน้อยก็ได้หนึ่งศพว่า ไป
อืม
เกิดด้วย ชาลี
A flame trooper kit is available near your location.
ต้นมีคน เนียน ระวังระวัง โหต้นไฟลุกเลยว่ะ อุ้ย ต้นมีคน
We are losing objective Charlie.
ชาลีชาลี บุกแล้วบุกแล้ว ต้นหมอ
นั่นแหละ รีบมาเกิดให้ไว โอ้ย
หนีกูไม่พ้นหรอก เฮ้ยหลัง
เอ๊ะ
โอ้โหยิงโคตรแม่นเลย ชาลี เฮ้ยต้นตรงเราตรงเรา โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลือด เฮ้ยหลังหลังหลังมาหลังมา ต้นระวังเอมันไปเอมันไปเอ
We are losing objective Apples.
เลือดเราไม่ค่อยมีนะระวังนะ
ปั่นนะ
We have lost objective Edward.
มาแล้วมาแล้ว อุ้ย ต้นตรงเราตรงเรามี ทางริมอ่ะริมอ่ะมีริมอ่ะ ต้นบุกหน่อยบุกหน่อยมันมาแล้วมาแล้ว
วะ
อุ้ยนั่นไง นี่มันหมอบอยู่หมอบอยู่
We are losing objective Apples.
sniper
มีแต่พวกเรา
ได้แล้ว เรา
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ด้วย
ไหนวะ เอ้ยแม่งมาแม่งมาเพิ่มมาเพิ่ม ต้นอย่าไปคนเดียว
We are losing objective Apples.
เอ้ยหลัง
We have lost objective Edward.
เกือบแล้วไง เฮ้ยหลัง อุ้ยต้นข้าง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  เรามองไม่เห็นมันวะ
เราเข้าไปหลบในบ้านแล้ว
ตาย อุ้ยหลัง ต้นมันหมอบอยู่อ่ะมันหมอบข้างในอ่ะ
นั่นน่ะ
เออนี่เพื่อนเรามากันเยอะแล้ว เดี๋ยวค่อยกำจัดปืนไฟเอาข้างในก่อนเราเห็นแล้วเราเห็นแล้ว โอ้โห ปืนนี้แก ปืนนี้แกต้น ในท่อ เราบอกแล้วมันเนียน
เออลุมแก๊งแบงมัน
ตายยังตายหมดยัง
เออ หมดแล้ว จานมึงจะมันพูดจริงๆ
อย่าทำสู้
โอ้
อุ้ยอุ้ย อย่า อุ้ยแม่งมาข้างก็มา เออ เอไม่มีใครมาเลย เอเอ
We have taken objective Charlie.
บนหัวอือหือ เอเอ
We have lost objective Apples.
ไปจบละ ไปพัก เพราะว่าตอนต่อไปยังไงเราก็เล่นไม่ได้